เอามันจะเป็นยังไงที่เนี่ย เขาจะหงายบุ้งกียังไงครับ เฮ้ย โอ้เบรกไหมสวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับโอ้ ไมโครบุ้งกีอะไรวะเนี่ย ใหญ่มาก มันแปลกๆครับ เป็นโคมัสุ PC 200เฮ้ย200แหละเฮ้ย PW 200เป็นล้อยางครับ เป็นล้อยางแล้วก็ใส่ บุ้งกีรถตักครับ จะขุดยังไงเรายังไม่รู้ครับเดี๋ยวเขาจะ มาตักให้ดูหรือเปล่ายังไม่รู้นะ ไม่ต้องง้อแมคโครครับคันนี้ ยางก็ใช้2 4 6 8ล้อครับ ปกติเขาจะตักดินขายครับอันนี้มาตักข้าวเพราะว่าอยู่ในโรงสีนะ เขามาตักข้าว ไม่รู้ว่าเขาจะ ตักยังไงไม่รู้ เดี๋ยวเราดูกัน15ไอ้515โคมัสุครับ ล้อยาง อุ้ยมีเผาด้านล่างด้วย แบตเสื่อมครับต้องเอา แบตมาพ่วง เดี๋ยวจะได้ดูว่าเขาทำงานกันยังไงครับ ใช้ พุงกีรถตักมาใส่มันคู มันแปลกไหม อย่างนี้ต้องให้เสียชาติมารีวิวซะแล้ว
พี่ มันเป็นรถตักมาก่อนใช่ไหม
เป็นแมคโครครับ
เป็นแมคโคร
มันเป็นแมคโครมาก่อน
เป็นแมคโครครับ
แล้วก็มาแปลงเป็นรถตัก
ครับ
โอ้
โอ้แปลงเป็นรถตัก
ใครคนแปลงมาดิเจ้าของเรา
ไอเดียนี้ไอเดียใครพี่
ไอเดีย
พี่รถประจำตำแหน่งพี่ไหม
ใช่ครับ
ไอเดียใครพี่ไอเดียใคร
น่าจะเฮียครับ
เนี่ย เป็นแมคโครมาก่อน
ใช่ครับ
ตอนแรกมันเป็นแท็กใช่ไหมพี่
เป็นล้อยางเลยครับ
เป็นล้อยาง
เป็นล้อยางเลย
มันวิ่งได้ไวไหมพี่
ไวเหมือนกันนะครับ
100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่มัน
วิ่งเป็นร้อย
ไม่ถึง
<laughs> พูดเล่น
แต่ว่ามันเป็นใช้บุ้ง
อันนี้สตาร์ทมือหรือสตาร์ทขาครับ
พี่มันเป็นบุ้งกีของอะไรนะรถอะไรนะ
เขาเป็นลูกเขาทำใหม่ครับทำขึ้นมาใหม่
หรอ
ลูกผสม
ใช่เขาทำขึ้นมาใหม่แล้วเขาก็ใส่
บุ้งกี
เอาเป็น 4x4 ป่ะพี่
ได้ครับ ฮะ
มันเป็น 4x4 เหรอ
ครับใช่สองเขา
เนี่ยขับสี่
สับขับ4x4
ไม่เอาไปไถนานี่เหมาะเลยนะเนี่ย
เดี๋ยว
ลุยได้ทุกที่เนี่ย
ตักแกะครับเขาใส่ตักแกะ
โอ้ตักแรง
มาแล้วครับ สวัสดีครับอยู่กับชาติเจริญทรัพย์ครับ อะไร
เราก็มาอยู่กับพี่ตุง
งงเลยเฮ้ยทำไมกล้องเป็นเงี้ย
เราก็ ทำหน้ากัน
เหรอ
มันมีกล้องหลังด้วยป่ะ
เหรอ
ใช่ อ่ะทำไมมีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังอ่ะ
มันราคาแพงอ่ะมันตกไปประมาณ
เท่ดีจังเลย
80,000 อ่ะ
ผมไม่เห็นมี
สตาร์ทติดแล้วครับชึ่งแล้วครับเดี๋ยวเดินออกมาดูครับ อันนี้ไม่ต้องง้อรถ เทรลเลอร์ครับเทรลเลอร์ไม่ต้องง้อเลย เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะทำงานยังไงครับว้ายกแล้วครับ โอ้ ควันขโมงโฉงเฉงครับ หงายแล้วบุ้งกี จากรถตักจากรถตักดินมาเป็นรถตักข้าวครับ Z F Z 1 515ครับ โคมัสุ แปลงครับแปลงครับฝีมือคนไทยอีกแล้วครับ ชอบดูฝีมือคนไทย คนไทยชอบดัดแปลงครับ อะไรที่เป็นไปไม่ได้คนไทยเป็นไปได้หมด ออกมาลูกพี่ออกมา เดี๋ยวเขาจะตักข้าวให้ดูเลยครับ อันนี้วิ่งได้เร็วเหมือนกันนะ มาแล้วครับ515โอ้นานๆเราเจอของแปลกๆครับ แมคโครตักข้าว รถตักเนี่ย โอ้4x4 ขับเคลื่อนล้อหน้าล้อหลังครับ PW 200ทำไมมันมีเยอะแยะเลย อันนี้จะมี ตัวค้ำยันจะมีด้วยครับสองข้าง เวลาตักไม่กระดกครับไม่เอ็นซ้ายเอ็นขวาครับ โอ้ เดี๋ยวมาดูวิธีการตักของเขาครับว่าจะทำงานยังไงครับ ไทยประดิษฐ์ของแท้ ไปไหนก็ได้ครับไม่ต้องง้อเทรลเลอร์ เดี๋ยวไปไหนวะ ถอยก็ได้ครับถอยถอยถอยใส่เกียร์ถอยแล้ว <laughs> โอ้ สวิงมาแล้วครับ มันแปลกไหมเนี่ย มันจะเป็นยังไงทีเนี้ย เขาจะหงายบุ้งกียังไงครับ เฮ้ย โอ้ไปอีกไหม ทำยันลงครับ เอ้ยควันไหม ยกล้อเล็กน้อยครับ อ๋อนี่ไงนี่ไงตักขึ้น ตักขึ้น โอ้ดูควัน โอ้แน่นอนแน่นอน สวิงมาแล้วครับ โรย แม่ไม่ต้องเคลื่อนไปไหนครับ แม่สุดยอดเลยนะ จากตักแบบเข้าหาตัวครับอันนี้ ตักออกหาออกไปทางหน้าครับ โอ้แป๊บเดียวนี่ถ้าตักใส่รถ10 ล้อดัม ก็จะง่ายครับ แล้วก็เต็มเร็วมากอันนี้ประมาณตักได้ประมาณตันกว่านะ ดูครับ อันนี้ไม่ต้องถอยไปถอยมาเหมือนรถตักครับ ยืนอยู่กับที่แล้วก็ตักเลย น่าจะโอเคนะสำหรับฝีมือคนไทยครับ สุดยอดมากเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้เราก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ